สวัสดีจ้า พบกับ Thai Aussie Channel อีกแล้วนะคะ มาต่อ อี พี สอง กันเลยจ้า นี่ค่ะ คือตอนนี้ในระบบห้างนะคะ เออ เราก็ เรายังไม่ได้เข้าห้าง ตรงนี้ก็จะเป็นร้านบาร์นะคะ เป็นร้านอาหารไปด้วย ก็คือตอนนี้เราก็ต้องไปหาเพื่อนก่อนเนาะ แล้วเราก็ไปหาอะไรกินก่อนนะจ๊ะ นี่นะคะ อันนี้ตรงนี้จะเป็นเขตที่เขายังก่อสร้างนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็น train อ่า station ก็คือลงอีกสายหนึ่งนะคะ ไม่ใช่สายที่เราจะกลับบ้านนะคะ ก็จะเป็นสายเหนือนี่แหละจ้ะ เราก็เดินไปเนี่ยค่ะ เออ คนก็จะออกมาเที่ยวมาอะไรตรงนี้นะคะ ตรงนี้ฝั่งนี้จะเป็นการก่อสร้างนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นการก่อสร้างเหมือนกัน น่าจะเป็นสะพาน ถ้าจำไม่ผิดนะ เห็นระบบจะเป็นสะพานเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนป้อมยาม ป้อมตำรวจนะคะ ตำรวจก็คือการตรวจคนธรรมดากันคนเมานี้ อย่างนี้อย่างนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนแลนด์มาร์ค เป็นที่พัก แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งชมวิวนั่งชิล เราไม่สามารถที่จะขายของได้นะคะ ตรงนี้นะ แต่สามารถนั่งรอนั่งเล่นได้ขออนุญาตเป็นภาพมัวเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ากันไม่ให้คนเห็นหน้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนกฎหมายที่นี่เขาจะไม่สามารถที่จะให้เห็นหน้าคนได้เนาะ เอ่อ ฝั่งตรงข้ามนั้นจะเป็นร้านไอศครีม แล้วก็เหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นจะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ก็จะเป็นพวกของขนมขบเคี้ยวนะคะ ทีนี้เราก็จะเดินไปเส้นเนี่ยค่ะ เราก็สามารถแต่ตรงเขียวๆเนี่ยเราสามารถจอดรถได้สามารถจอดรถได้ แล้วก็ตึกตรงนั้นนะคะ ที่เป็นไฟสูงๆ จะเป็นตึกโรงแรมนะคะ เป็นโรงแรม แล้วก็มีที่จอดรถข้างหลังห้าง อ่า ไม่ใช่ห้างสิ ข้างหลังร้านบาร์ต่างๆ รถสามารถจอดได้ก็เสียเงินจอดนะคะ ไม่ได้จอดฟรี เนาะ ทีนี้เราก็จะร้านเราจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะไปกินอาหารเกาหลีนะ ก็ประมาณแบบเหมือนอาหารเกาหลีวิวเกาหลีเราก็ต้องรอข้ามถนน เนี่ยค่ะ รถก็คือ แต่ว่ามันผิดนะ มันไม่สามารถที่จะข้ามตรงนี้ได้ ถ้ารถชนมาเรานั้นนะคะ คนก็สามารถมานั่งรอ ตรงนี้ก็จะเป็นครีมพาร์ค พาร์คที่สามารถ ตรงนี้จะเป็นร้านจีนนะคะ จะเปิดเวลากลางวันประมาณเปิด เก้าโมง ถึง อ่า ห้าโมงเย็น ตรงฝั่งข้างในก็จะเหมือนเป็นบาร์ เป็นผับ แต่ก็ปิด ปิดไว้นะคะ เป็นแบบทึบนะคะ ก็เป็นร้านจีนเหมือนกันเราจะไปไชน่าทาวน์ประมาณว่าเหมือนร้านจีนนะคะ เออ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนร้านอาหาร โซนร้านอาหารนะคะ เป็นส่วนใหญ่ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเหมือนแบบที่จอดรถหรือว่าเป็น park ต่างๆนะคะไอ้นี่ก็เป็นใครก็ไม่รู้มาเดินตัดหน้ากล้อง โหเนาะ เออเหมือนมันรีบมันอะไรสักอย่างเนาะเออจะไปสนใจมันก็เราก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารจีนเหมือนกันก็จะเป็นพวกติ่มซำเป็นพวกร้านอาหารต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอ่า noodle ก็คือเป็นซุปเป็นอะไรต่างๆ ตรงนี้เหมือนไชน่าทาวน์ก็คือประมาณว่ามีร้านเกาหลีร้านจีนร้านอะไรต่างๆนะคะ มีร้านฝรั่งแต่ส่วนมากจะเป็นร้านจีนมากกว่าจะเป็น เนี่ยค่ะร้านตรงที่ เราเนี่ยค่ะนี่ค่ะอาหารคือเพื่อนสั่งมาก่อนแล้วนะจ๊ะก็เพื่อนสั่งมาก่อนไว้เรียบร้อยนี่ออเดอร์มาเรียบร้อยนะคะ เราต้องสแกนบาร์โค้ดในการสั่งออเดอร์นะคะ ทางโทรศัพท์เราไม่ได้เดินไปนะคะ มีโซจูมาล้างคอด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ